เป็นลูกทีมของจานหวานฉ่ำทุกวันจริงๆ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และคอบอลของผมบาสเทพบอลทุกๆคนและทุกๆท่านด้วยนะครับ เมื่อวานนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ เต็มเครื่องกระเบื้องแตกเลยทั้งหน้าช่องและในครอบครัวเทพบอลเอาหน้าช่องก่อนเมื่อวานนี้ที่ให้ไปครับแนวทางกาลาตาสลายครับลิเวอร์พูลครับตัวซุปเปอร์ วี พี ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับและในครอบครัวเทพบอลเมื่อวานนี้นะครับเต็มเครื่องตั้งแต่ฟุตบอลเจ็ดสีเลยตัวเน้น วี ไอ พี ของผมครับอย่างทางด้านของอันเดอร์ดัมราชสีมาไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับและตัวซุปเปอร์ วี พี แตกมาห้าวันติดๆแล้วยินดีกับสมาชิกทุกคนเลยเมื่อวานนี้ฟอร์มสุดยอดครับมาทั้งชุดโครงการสองโครงการนะครับหนึ่งซุปเปอร์ วี พี และก็ตัว วี พี หนึ่ง หนึ่ง วี พี ตามนี้เลยฟินฟินจุกจุกอิ่มอิ่มทุกคนครับยินดีกับสมาชิกที่อยู่ในครอบครัวเทพบอลอยู่แล้วด้วยตามกันทั้งวันยังไงเรามีกินมีใช้กันทั้งวันจริงๆนะครับส่วนท่านใดครับดูคลิปคลิปนี้อยู่และต้องการแนวทางแบบนี้ทีเด็ดในทุกวันแบบนี้ครับต้องการครอบครัวกีฬาที่มีความมั่นคงมีความแม่นยำให้เข้ามาได้เลยครับไม่ต้องลังเลที่จะเข้ามาครับเพราะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับปัดขวาครับใต้รูปโปรไฟล์ของผมมีคำอธิบายอยู่ทำตามนั้นคลิกเข้ามาเป็นเพื่อนกันรับแนวทางดีๆก่อนใครในทุกๆวันครับครบทุกคู่ครบทุกลีกนะครับถ้าอยากได้กันแนวทางฟุตบอลสดเราก็รันกันให้ตลอดทั้งวันทั้งคืนครับนอกจากตัวผมแล้วครับเรามีทีมงานเทพบอลอีกหลายท่านนะครับและก็อินฟลูเอนเซอร์ครับชั้นนำสายฟุตบอลเยอะแยะมากมายครับที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยอยู่ในสปอนเซอร์เดียวกันกับตัวผมนะครับสปอนเซอร์ของผมมั่นคงปลอดภัยเชื่อถือได้ครับยิ่งเป็นสมาชิกของผมครับมีปัญหาทุกอย่างทุกกรณีผมจัดการให้หมดเลยนะครับวันนี้สวัสดี เอฟ ซี คอบอลกันอีกครั้งครับค่ำคืนวันพฤหัสนะครับที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับค่ำคืนวันนี้โปรแกรมฟุตบอลครับยูโรปาลีกครับยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์เยอะแยะมากมายเลยตัวผมจัดให้เหมือนเดิมหน้าช่องออเดิร์ฟหน้าช่องสามทีมนะครับเอาไปแยกเน้นจัดหนักกันรับประกันผลกำไรให้ผมดูบทวิเคราะห์วิจารณ์มาแล้วดูแนวทางกระแสต่างๆมาแล้วว่าจะไปในทิศทางไหนในค่ำคืนวันนี้นะครับก็จัดมาให้แล้วสามทีมนี้จะเป็นทีมไหนบ้างนั้นรับชมได้ในคลิปนี้ครับคู่แรกนะครับเรามากันที่ศึกยูฟ่ายูโรปาลีกครับเราไปที่ประเทศฝรั่งเศสครับปาร์คโอลิมปิกลียงนาอีครับโอลิมปิกลียงครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของ เอฟ ซี บาเซิลนะครับจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับคู่นี้คิกออฟเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าโอลิมปิกลียงครับเปิดบ้านได้เปรียบบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนหน้านี้นะครับในทุกรายการส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังของทั้งคู่นะครับอย่างลียงครับห้าเกมหลังครับชนะสามแพ้สองเกมถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดีพอสมควรแต่สองแมตช์ท้ายแพ้มาสองเกมรวดนะครับก็ถือว่า drop ลงมาอยู่นิดหน่อยทั้งฝั่งของบาเซิลครับเหมือนกันครับห้าเกมหลังครับชนะสามแพ้สองเกมในทุกรายการก็ชนะมาสามเกมรวดถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดีในช่วงหลังนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับเจ้าถิ่นโอลิมปิกลียงครับวันนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานอย่างทางด้านของเออร์เนสนูอาม่าครับมีการบาดเจ็บครับโอเลลมันกาล่าครับที่มีการบาดเจ็บนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามครับวันนี้มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดิมทั้งฝั่งของทีมเยือนอย่าง เอฟ ซี บาเซิลนะครับวันนี้ไม่สามารถใช้งานทางด้านของเคอิโงเทสซิโมโตได้นอกนั้นก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามมาในระบบ สี่ สอง สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์อยากให้เลือกมองกันสำหรับคู่นี้นะครับผมชอบที่โอลิมปิกลียงเจ้าบ้านมากกว่านะครับวันนี้พวกเขาได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองครับศักยภาพทีมคุณภาพนักเตะระบบการเล่นผมมองว่าโอลิมปิกลียงดูเหนือกว่าทางด้านของบาเซิลเยอะถึงแม้สองเกมท้ายนะครับจะพ่ายมาในศึกลีกเอิงครับแต่ผมมองแล้วนะครับด้วยคุณภาพนักเตะต่างๆแล้วกระแสต่างๆวันนี้มันเข้าทางลียงและต้องการเรียกความมั่นใจในแมตช์นี้ด้วยบาเซิลเกมเยือนในเกมยุโรปไม่ดีเท่าไหร่ฉะนั้นครับวันนี้ผมคิดว่าทำได้อย่างน้อยมีแน่ๆหนึ่งประตูสำหรับโอลิมปิกลียงเลือกเชียร์พวกเขาครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ คู่ที่สองนะครับในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกครับเรามาที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ครับไปที่สนามครับเดคุปอิฟอารีนาครับในด้านของฟีนูดลอตเทอร์ดัมครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของพานาทีไนกอสจากกรีซนะครับคู่นี้ก่อนเกมครับใน league stage ของพวกเขาครับฟีนูดอยู่อันดับที่สามสิบสี่นะครับส่วนทางด้านของพานาทีไนกอสอยู่อันดับที่สิบสองของ stage ยูโรปาลีกณตอนนี้นะครับคิกออฟเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าฟีนูดลอตเทอร์ดัมครับเปิดบ้านได้เปรียบอยู่เหลื่อมนิดๆนะครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับเจอกันมาในเกมล่าสุดครับในปี สองพันสิบเก้า นะครับฟีนูดลอตเทอร์ดัมครับเปิดบ้านพ่ายกับพานาทีไนกอสครับศูนย์ประตูต่อสามนะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังในทุกรายการของทั้งคู่ครับก็ฟีนูดเจ้าบ้านครับห้าเกมหลังถือว่าดีครับชนะสามแพ้สองเกมถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดีนะตอนนี้ทั้งฝั่งของพานาทีไนกอสนะครับก็ชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งก็ถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดีนะตอนนี้เช่นเดียวกันวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับเจ้าถิ่นฟีนูดรอตเทอร์ดัมขาดแกนหลักเยอะพอสมควรครับเจ็บก่อนหน้าอยู่แล้วนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามครับวันนี้มาในระบบ ห้า สาม สอง เหมือนเดิมครับนำทีมโดยพวกลีโอซาวเออร์พวกนี้พร้อมลงสนามในค่ำคืนวันนี้ทั้งฝั่งของพานาทีไนกอสทีมเยือนครับวันนี้ของราฟาเอลวิเนเตสนะครับก็ไม่มีตัวเล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมครับก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิมครับนี้นำทีมโดยทางด้านของคาโลชไวเดอร์กี้นะครับก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเหมือนกันนะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์อยากให้เลือกมองกันสำหรับค่ำคืนวันนี้ผมชอบที่ฟีนูดลอตเทอร์ดัมมากกว่านะครับได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองนะครับระบบการเล่นคุณภาพนักเตะแล้วดูแล้วฟีนูดดูเหลื่อมกว่าทางด้านของพานาทีไนกอสนะครับถึงแม้ทางด้านของพานาทีไนกอสมีฟอร์มการเล่นที่ดีแต่วันนี้มาเยือนที่ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ผมมองว่ายากนะครับวันนี้เต็มที่เลยนะครับฟีนูดรอตเทอร์ดัมจะปิดประตูแพ้เต็มที่หูแหว่งเสมอแต่ผมมองถึงมุมชนะมีมากกว่าฉะนั้นครับวันนี้ฟีนูดต้องการแต้มจริงๆมีสิทธิ์ชนะได้อย่างน้อยหนึ่งประตูเลือกเชียร์ด้านของฟีนูดไปไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับคู่ที่สามนะครับคู่ปิดท้ายสำหรับออเดิร์ฟหน้าช่องในค่ำคืนวันนี้ยังอยู่ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกเหมือนเดิมนะครับเรามากันที่ฝรั่งเศสกันอีกหนึ่งสนามครับเป็นด้านของลิวครับจะเปิดทางด้านของปีแอร์โมโลอารีนาครับต้อนรับกันมีทางด้านของ พี เอ โอ เค ซาโลนิกาจากกรีซนะครับคู่นี้ก่อนเกมนะครับทางด้านของลิวอยู่อันดับที่ห้าของ stage นะครับส่วนทางด้านของ พี เอ โอ เค อยู่อันดับที่ยี่สิบแปดของ stage ยูโรปาลีกณตอนนี้นะครับคู่นี้คิกออฟเวลาตีสองตรงบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าลิวครับเปิดบ้านได้เปรียบบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮ ถึงจะยิ้มกันได้ครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอมาก่อนหน้านี้ในทุกรายการครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังของทั้งคู่นะครับอย่างลิวเจ้าบ้านครับห้าเกมหลังชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งเกมในทุกรายการถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดีทั้งฝั่งของ พี โอ เค ซานโนริก้าครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งในทุกรายการของพวกเขาก็ถือว่ามีฟอร์มอยู่ในระดับกลางๆนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมเจ้าถิ่นทางด้านของลิวครับวันนี้จะขาดตัวเล่นก็เอ็นเกลมูเกาครับมีการบาดเจ็บครับนาบินเบนทาแลบครับมีการบาดเจ็บนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ในค่ำคืนวันนี้ทั้งฝั่งของลิวไอ้ทั้งฝั่งของทีมเยือนอย่าง พี โอ เค ซานโนริก้าครับวันนี้ไม่สามารถใช้งานทางด้านของดิมิทริออสนะครับเพนคาร์ดนะครับที่มีการบาดเจ็บนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดิมนะครับวันนี้ก็พร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามลงฉากกันในค่ำคืนวันนี้แนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์อยากให้เลือกมองกันสำหรับผมคืนนี้มองที่ลิวฝรั่งเศสได้เลยนะครับได้เปรียบทุกอย่างอยู่แล้วศักยภาพทีมตัวผู้เล่นคุณภาพนักเตะระบบทีมประสบการณ์ในเกมยุโรปครับผมมองว่าลิวตอนนี้ดูดีกว่าทางด้านของทางด้านของ พี เอ โอ เค อย่างแน่นอนนะครับวันนี้ได้เปรียบต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองอีกต่างหากครับแล้วก็แรงจูงใจมีฟอร์มกำลังดีด้วยคิดว่าวันนี้นะครับเปิดบ้านชนะได้อย่างน้อยหนึ่งประตูอย่างน้อยมือมีเฉือนลุ้นเม็ดสองกินเต็มของพวกเขาดีกว่าฉะนั้นครับวันนี้เลือกเชียร์ของลิวครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับสรุปออเดิร์ฟสามทีมหน้าช่องในค่ำคืนวันนี้นะครับเลือกเชียร์ทางด้านของโอลิมปิกลียงนะครับฟีเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมและปิดท้ายด้วยลิวครับสามทีมนี้แยกเน้นเห็นผลกำไรอย่างแน่นอนครับสุดท้ายผมฝากกันไว้เหมือนเดิมนะครับแนวทางบทวิเคราะห์วิจารณ์ที่ตัวผมบาสเทพบอลให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านสำหรับหน้าช่องครับให้ด้วยเหตุผลฟุตบอลนะครับข้อมูลฟุตบอลเรามีความน่าจะเป็นของเกมนั้นๆครับไม่ใช่เราเปิดคลิปมานะครับทำคลิปแบบว่าชี้ทีมนู้นทีมนี้มั่วซั่วตัวเหลงทำคลิปแบบนั้นผมไม่ทำอย่างแน่นอนผมให้ด้วยข้อมูลความน่าจะเป็นซึ่งผมมีบทวิเคราะห์วิจารณ์ให้รับชมรับฟังเมื่อสักครู่นี้ฝากกันไว้ครับและฝากกันไว้สุดท้ายเลยครับเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องนะครับมาเอากันได้เลยในครอบครัวเทพบอลครับแนวทางฟุตบอลเจ็ดสีแนวทางฟุตบอลตอนเย็นตอนกลางคืนนะครับแล้วก็วันนี้มียูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยมาเอากันเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องได้เลยในครอบครัวเทพบอลไม่ต้องลังเลที่จะเข้ามานะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับทางเข้าง่ายนิดเดียวใต้รูปโปรไฟล์มีคำอธิบายอยู่ทำตามนั้นคลิกเข้ามาเป็นเพื่อนกันผลงานผมมีให้เห็นทุกๆวันเข้ามาได้เลยนะครับค่ำคืนวันนี้ผมขอ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ